สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ โอ้ยเสียงไปหมดแล้ว สวัสดีทุกคนนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดซับให้ผมด้วยเนาะ จะได้มีแรงไร ยาฮู <coughs> ยาฮูเลยดิ ยาฮูเลย เสียงปกติเนาะ ปกติแหละ วันนี้วันอะไรวะ วันนี้วันเด็ก เราทำตัวเป็นเด็กได้ไหม <laughs> รอผมสักครู่นะครับ <laughs> ใส่ไมค์พันกันเฉย 8ไลค์ก่อน โอ้ย โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยเนาะ ถึงแม้จะพูดไปแล้วก็เถอะ <laughs> ฝากด้วย ฝากด้วย มาไปเล่นโลกันดีกว่า ช่วงต้นอาจจะไม่มีอะไรนะครับ ก็ไปกัน ใครนั่งอยู่โน่ แป๊บนะทำไมผมได้ยินเสียงอะไรเลยวะ แป๊บนะทุกคน โอเคได้ยินปกติ ตกใจหมด อ๋อต้องอยู่ใกล้ๆถึงจะได้ยิน นี่ครับสวัสดีครับผมเป็นไงบ้าง หายหรือยังครับ <coughs> เจ็บคอเลยอะ ไอเรื้อรังอะไรเงี้ย เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างทุกคน นะ หายไวๆนะครับก็รักษาตัวเองดูแลสุขภาพเยอะๆนะครับ หายไวๆครับผม ยังไงถ้าไม่ไหวจริงๆค่อยมาย้อนก็ได้ครับ โอ้เป็นลำคอจะอักเสบ ยังไงก็สู้ๆนะครับ กินยาตามที่หมอบอกดูแลสุขภาพร่างกาย แล้วผมกด S3 ทำไม โอ้ยสปอย จำชื่อไม่ได้ละ ครับผม แบบนะครับ ขอหาของสักครู่ อาจจะหลังบ้านเยอะนิดนึงนะวันนี้ จำไม่ได้ให้ว่าอยู่ไหน นี่ไง อ๋อวิ่งไวมาก ระหว่างเดินเดี๋ยวผมเล่าเหตุการณ์เมื่อวานให้ฟังนะครับก็ <coughs> เหตุการณ์สตอรี่หลักเมื่อวานของยาชิก็คือ เอ้ย สึคุโยมิสิ คือการที่โดน กฎแห่งสวรรค์ลงโทษด้วยการขับไล่ให้มาอยู่แค่ เขาเรียกอะไรนะ ยมโลก ก็เลยได้มาอยู่ที่นี่ วันนี้ปิดกี่โมงครับ น่าจะประมาณ 5 ทุ่มนะครับ ก็ อาจจะเยอะหน่อย ก็อาจจะ น้อยสุดก็ประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง โอ้แหลกเลย แหลกเลยแหลกเลย นะครับ น้อยสุดก็ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งเนาะ น้อยสุดอะไร <laughs> ไวสุด ช้าสุดก็ อาจจะ 5 ทุ่มเที่ยงคืนเลย ก็หลังจากที่สึคุโยมิได้ลงมายัง ยมโลกก็ จากที่ไลฟ์ตัดไปเมื่อวานก็ จะมาเล่าตรงนี้ว่า สึคุโยมิไป ที่นั่งสมาธิเมื่อวานหน้าประตู มหาปีศาจตรงนั้นก็คือ เชื่อมต่อกับ อิซานามิผู้เป็นแม่หรือ เทพเจ้าแห่งความตาย ผู้ปกครองเหล่า ปรโลกยมโลกนั่นนะครับ จน แม่ให้พลังที่สามารถ ควบคุมทั้ง นี่ได้ทั้งปรโลกได้ เลยกลายเป็น เทพองค์เดียวณตอนนี้ที่อยู่ปรโลกและมีพลังที่มากกว่าเทพ เป็นทั้งเทพและปีศาจ ก็เลยมีพลังเยอะมากตอนเนี้ย ถึงแม้จะโดนขับไล่แต่ การพิพากษาครั้งนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้น วันพาชมเนเธอร์ไม่ครบเถอะ มันไม่มีอะไรอะ <laughs> จะเรียกพาชมก็ได้มันไม่มีอะไร โหดจริงครับโหดมาก ตรงนี้สวยมากชอบ สะพานตรงเนี้ย เดี๋ยวเราดูครั้งนี้มีหมอก ตรงนี้จะเป็น ทางเชื่อมอีกรอบหนึ่งใช่ไหมนะ ผมไม่รู้จะเล่น story ฉบับผมให้ทุกคนเข้าใจยังไงดี ผมก็เลยมานั่งสรุปให้ในแต่ละไลน์ดีกว่า เพราะบางทีผมอาจจะไม่ได้เล่นออกจากตัวแต่อาจจะให้ทุกคนวิเคราะห์กันเองอะไรเงี้ย วิเคราะห์ก่อนเฉลย <laughs> อาจจะเปื่อยๆนิดนึงนะครับต้นไม้ ตายไปซะ โอ้ มีหนอนซะด้วย เก็บไว้สักตัวแล้วกัน จะใช้จะตายไหมนะ อ๋อไม่โดนอีก ก็ต้องไปตัดแว่นแล้วมั้ง เอ๊ะ ทางนี้มีทางไปต่อได้เหรอ เอ๊ะ ที่ไหนกันล่ะเนี่ย ตัดได้เต็มที่เลยครับผม สามารถตัดคลิปลง TikTok ได้เต็มที่เลย ผมก็อยากดูตัวเองเล่นเหมือนกัน ใน <laughs> TikTok อะ ถึงแม้บางทีจะแอบเขินอะไรเงี้ย แต่ มันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่ง <laughs> ตัดได้เต็มที่เลยครับ ทุกไลฟ์เลยนะ ถ้าอยากตัดลง TikTok เอาเต็มที่เลย ตัดแกงตัดอะไร <laughs> ได้หมดเลย แท็กผมมาดูก็ได้นะ ผมอยากดูอยู่เหมือนกัน <laughs> อยู่ที่นี่แล้วกัน หวังว่าจะเติบโตต่อไป เหล่าเทพที่รอดพ้น คงสบายกันน่าดูเลยนะ ไม่มีใครต้องโดดเดี่ยวกันสักคน สามารถเดินเล่นยังโลกมนุษย์ได้เต็มที่ ส่วนข้าก็อยู่ที่นี่อย่างโดดเดี่ยว ยุติธรรมแล้วหรือ ยุติธรรมจริงๆแล้วใช่ไหม อามาเทราสึก็แทบจะไม่โต้แย้งอะไรเลยด้วยซ้ำตอนข้าโดนลงโทษ เป็นเพราะเขา ที่ทำให้ข้าต้อง เป็นแบบนี้ พวกเจ้าไม่คิดจะเดินกันหน่อยเหรอ ให้เดินนะ เดินได้ ไม่ว่าเดินได้ ไม่ต้องกลัว เดินได้ กลัวอะไร เดินได้ค่ะ มันแค่เทพ ข้าเป็นปีศาจ แล้วแต่พวกเจ้าแล้วกัน นี่ครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับครับผม <laughs> เหงา เหงาจริง ดังมาก เจออีกแล้ว แบบข้าหน่อยไหม เออ เฮ้ เงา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  เงาเงา บือ พูดมาก กลับไปเกิดใหม่ซะนะ โอ้ กลับดีกว่า ไม่ต้องโตมาแล้วเจ้าเนี่ย อะไรอีกล่ะเนี่ย ฮะ อะไรล่ะเนี่ย หากการเปลี่ยนแปลงกฎสวรรค์ทำได้ยาก เพียงใดข้าก็รู้สึกว่ามันท้าทายเยี่ยงนั้นแหละ ข้าไม่มีวันยอมแพ้ต่อกฎบ้านั่นหรอก ต่อให้เทพมาขัดขวางข้า ข้าก็จะพิพากษาพวกมันด้วยมือข้าเอง ไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้น เทพรังแกคนอื่น รังแกอะไร <laughs> ไม่ได้รังแกสักหน่อย หมดละ เจ้าเป็นเจ้าของบ้านเหรอ ใช่แล้ว ไม่มีอะไรกินเลยเหรอ ผอมแห้งขนาดเนี้ย ไม่มีเลย อ่ะ เดี๋ยวข้าให้ โอ้พอให้หมดไม่ได้ เดี๋ยวข้าไม่มีอะไรกิน อ้าว อ้าว อ่ะ เอาไปนะ เอาไปเลย เอาไปกินเยอะๆ จะได้มีเนื้อหนัง ไม่รังแกจริงๆ ไม่รังแกจริงๆ รังแกอะไร เอาไปกินเยอะๆ ขอบคุณนะ ขอบคุณครับ ดีมาก หวังว่าข้ากลับมาเจ้าจะมีแรงมากกว่านี้นะ ได้เลยข้าจะกินเยอะๆ ต้องเอาขนาดไหน ต้องเอาขนาดนี้แหละ เจ้าอยากกินไหม เจ้าเป็นเพื่อนบ้านเขาเหรอ ไหนบ้านพวกเจ้า ไม่มี ข้านอนข้างถนน เจ้าอยากกินของไหม ของอะไรอะไร ข้าสงสารพวกเจ้าอย่างไร อ่ะ เอาไปคนละอันแล้วกัน ข้าให้ ไม่ต้องขอบคุณนะ ข้ามีเป็นร้อย ไม่ขอบคุณเลย ขอบคุณ ขอบคุณมากเลย กระดูกอะไรเนี่ย กระดูกอะไรก็ไม่รู้ ไร้สาระ <laughs> โอ้ย ข้าภูมิใจในตัวเจ้า เจ้าเดินได้ ข้าภูมิใจมากๆเลย ฝึกเดิน ฝึกเดิน มีแรงเอาดาบทุบไหมเนี่ย อ๋อจะทุบข้าว จะเดินไปไหนของมันอะไร แล้วเจ้ามีเพื่อนไหมเนี่ย ไม่มีเพื่อนเลยเหรอ เจ้าพูดเป็นภาษาเดียวเหรอ ไม่พูดใส่อีก ฮือฮือมีแต่ฮือฮือฮือ แล้วโลกมีอะไรน่าสนใจบ้างเนี่ยนอกจากแค่ เดินคุยกับโยไคชั้นต่ำพวกนี้ มีใครตัวอื่นไหมเนี่ย มีแต่ไฟนรกเนี่ย ไม่มีโยไคเลยหรือไง โอ้ย ตัวอะไรอ่ะ อ๋อหนาวอีกร้อนขนาดนี้เจ้าหนาว ข้าหนาวอ่ะ มันไม่แน่ร้อนเลยท่านมั่วแล้ว เอ้า อะไรคือเจ้าลงแล้วเจ้าหายหนาว เอ้าหนาวอีก จะต้องการอะไร เอาหมุนใส่อีก เยี่ยมจริงๆเลย สนุกเจ้าแหละ ข้าไม่กวนความสนุกเจ้าแล้วกัน เชิญเราไปเลย เฮ้ย ท่านล้อเลียนข้า ข้าเปล่าสักหน่อย มีทางอื่นไหมเนี่ย เกมไม่รวมกลุ่มของแท้ <laughs> แย่อะ เดินกลับมาที่เดิมแล้วอะ อยากว่ายน้ำอะว่ายน้ำได้ไหม ยาฮู จำทางไปไม่ได้ขอเปิดขอโกงหน่อย <laughs> ทางนู่น วันเด็กวันเด็กไงวันเด็กวันเด็ก <laughs> ถอยก่อนถอยก่อนวันเด็กวันนี้วันเด็กวันนี้วันเด็ก วันนี้วันเด็กไงวันนี้วันเด็กใช่ใช่ใช่วันนี้วันเด็ก <laughs> เออ หน้ากระแทก จะไม่ใครมาเปิดผนึกจริงเหรอ ช่วยหน่อยไม่ได้เหรอ สักนิดนึง ไปค่าสักนิดนึง ได้ไหม เอาไงดีนะ ต้องทำไงนะถึงจะได้แทรกแซงโลกใบนั้นต่อ เอายังไงดี